ครับหลายท่านมีปัญหานะครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็คือปัญหาก็คือตรงนี้ครับ สายสะพายนะครับ เมื่อเรา ทำการสะพายไปนานๆนะครับ สายลักษณะนี้นะครับ ก็จะรู้สึกเจ็บ บ่านะครับของเรานะครับ วันนี้นะครับผมมี วิธี ทำให้เมื่อเวลาเราตัดหญ้าแล้วนะครับ จะไม่รู้สึกเจ็บบ่าครับ ก็จะนิ่มนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับว่า ผมใช้อะไรแทนนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมใช้นะครับก็คือ ยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ เป็นยางในนะครับ ครับเมื่อเราใส่ไปนะครับ เวลาเราสะพายนะครับ ก็จะรู้สึกว่านิ่มนะครับ ไม่เจ็บบ่านะครับ แล้วก็ไม่กดทับนะครับ เนื้อเรานะครับทำให้เจ็บนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็วิธีการใส่นะครับ เราก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ ขัน น็อตนะครับ ตรง จุ๊บรถเราออกนะครับ ครับเมื่อทำการขันออกเสร็จนะครับ เราก็นำจุ๊บเรานะครับ มาใส่ เข้าไปลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ ล็อกด้วยน็อตเรานะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาสะพายดูนะครับ เมื่อเราทำการประกอบมานะครับ ก็จะ ได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราสะพายนะครับ ก็จะไม่เจ็บบ่านะครับ ไม่เจ็บไหล่แล้วก็ไม่กดทับเนื้อเรานะครับ ก็เป็นการ DIY นะครับ สายสะพายเครื่องตัดหญ้าครับ โดยที่เราใช้งานแล้ว ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ